พี่บอยคะ หนูมีเรื่องจะถามค่ะระหว่าง
ครับ
หกจุดห้า กับ เก้าจุดห้า ค่ะพี่ ถ้าบ้านมีสัตว์เลี้ยงควรติดตั้งความหนาเท่าไหร่คะ
จริงๆ ได้ทั้ง หกจุดห้า และก็ เก้าจุดห้า ครับ เพราะ wear layer เราเหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว
ถ้าบ้านมีลามิเนตเดิมแล้วต้องการรื้อออกใช้ความหนาเท่าไหร่ดีคะ
ต้อง เก้าจุดห้า ครับ เพราะจะได้ไปชดเชยกับพื้นเดิม เพราะว่า เก้าจุดห้า หนาพอครับ
บ้านปาเก้ผุพังใช้ความหนาเท่าไหร่ดีคะ
จริงๆ ถ้าปาเก้ผุพังต้องรื้อก่อนแล้วติดตั้งก็ยังแนะนำ เก้าจุดห้า อยู่ครับ
ถ้าพื้นเดิมขัดมันพื้นต่างระดับอยู่ไม่เกิน ห้า มิลใช้ความหนาเท่าไหร่ดีคะพี่
อันนี้ต้อง เก้าจุดห้า เลยครับ ถ้าลูกค้าจะติด หกจุดห้า ต้อง self เท่านั้น
แล้วถ้าพื้นปรับเซลล์ใช้ความหนาเท่าไหร่ดีคะ
ถ้าเป็นพื้นปรับ self ความหนา หกจุดห้า ได้ครับ เก้าจุดห้า ได้ครับ
พื้นกระเบื้องระเบิดใช้ความหนาเท่าไหร่ดีคะพี่
จริงๆ ก็ หกจุดห้า หรือ เก้าจุดห้า ครับ เพราะว่ายังไงต้องปรับ self อยู่แล้ว
ติดตั้งสมาร์ทบอร์ดใช้ขนาดเท่าไหร่คะ
จริงๆ อยากให้เป็น เก้าจุดห้า ครับ เพราะว่าตัวสมาร์ทบอร์ดเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนหรือว่าอาจจะแบบว่ายุบยับได้ใช้ เก้าจุดห้า จบสุดครับ
และสุดท้ายค่ะพี่ติดตั้งทับพื้นกระเบื้องใช้ขนาดเท่าไหร่ดีคะ
หกจุดห้า หรือ เก้าจุดห้า ได้เลยครับ
พี่บอยมีอะไรฝากระหว่าง หกจุดห้า กับ เก้าจุดห้า ไหมคะ
เก้าจุดห้า นะครับ มีความแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็ หกจุดห้า จะมีความแข็งแรงน้อยกว่า แต่ถ้าเบื้องต้นนะครับ พื้นเรียบได้ระดับติดตั้งได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ยังไงต้องฝาก BMK ไว้ด้วยนะครับ เก็บความรู้นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ